สวัสดีจ้า แฟนเพจ Facebook จินตนาซ่อมผ้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะมา ทำวิธีการเจาะสาบนะคะ เจาะสาบคราวก่อนทำไปที่ใช้มือสอยเอาอะมันช้ามากเลยนะคะสำหรับช่างป้านาเนาะ ก็เลยทำเอาแบบที่ตัวเองถนัดนะคะ อันนี้ก็คือเจาะรังเสร็จแล้วนะคะ เจาะรังเสร็จแล้ว แล้วเราก็เย็บกับสาบ ไว้แบบนี้เนาะมันเป็นปกเทเลอร์ ปกเทเลอร์ของร้านเราเราจะไม่มีต่อข้าง ไม่ใช่ปกเทเลอร์ปก ในตัวใช่ไหมปกในตัวปกกล้วยหอมที่เขาต่อกลางคอหลังของเราข้างหลังจะไม่มีนะ ยังไม่ได้บอกวิธีเพื่อนๆเนาะ เอาวันนี้เอาเจาะรังดุมสาบไปก่อนแล้วกัน ทีนี้เราก็ เจาะจับขึ้นมานะคะ จับขึ้นมาระวาง ตัวเสื้อเนี่ยให้เรียบนะคะ ให้เรียบไปกับพื้นเลยนะคะ จัดให้เป็นระเบียบ เข้าที่แล้วเราก็ใช้ คาร์บอน ใส่ลงไป หงายคาร์บอนขึ้นด้านสาบนะคะ สาบตัวนี้ปูผ้า กาวสีขาวเลย เนี่ย ปึ๊บจับลงมางี้นะคะ แล้วเราก็ ใช้ลูกกิ้งนะคะ กิ้งรังดุม กิ้งตรงหัวรัง ท้ายรังนะคะ แล้วก็ ข้างๆสองข้าง หัวรัง ท้ายรังนะคะ แล้วก็กิ้งตรงกลางเลยนะคะ พอเรากิ้งหัวรังท้ายรังแล้วเราก็กิ้งตรงกลางรังเลย กลางรังที่เราเจาะไว้เนี่ย แล้วพอเรากลับออกมาใช่ไหมคะ เราจะเห็นเป็นเส้นที่เรากิ้งไว้ เราก็จะมา แต่งนิดหน่อยนะคะ แต่งนิดหน่อยด้วยการขีดตำแหน่งไว้ ขีดจุดหัวค่ะจุดหัวจุดท้ายว่าเราจะ ทำรังกว้างเท่าไหร่นะ แบบนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเจาะเลยนะคะ ผ้าที่เจาะนะคะ เราจะใช้เป็นผ้าแก้วนะคะ เป็นผ้าแก้ว จริงๆแล้วควรจะใช้ตามสีผ้านะ แต่ว่าผ้าสีดำเราไม่มีนะคะ ก็เลยใช้สีขาว ตัดเป็นสี่เหลี่ยมพอประมาณ ไม่ต้องวัดไม่ต้องอะไรหรอกค่ะ คำนวณเอา เสร็จแล้วเราจับตัวสาบนะคะ ที่เรากิ้งไว้เนี่ย หงายขึ้น แล้วเราสอดผ้าแก้วที่เราตัดไว้ข้างล่างนะคะ วางเป็นมุม วางเป็นสามเหลี่ยมนะ เสร็จแล้วเราก็เจาะเลยค่ะ ปล่อยได้ทีปกตินะคะ แล้วถ้าเราอยากจะเจาะเป็นรูป รูปตาใช่ไหมรูปตาเป็นรูปสามเหลี่ยม ปากฉละอะไรนะ สามเหลี่ยมอ่ะเขาเรียกอะไร ข้าวหลามตัดเหรอ เราก็เจาะได้นะคะ แต่ ตอนนี้เราจะเจาะเป็นเส้นตรงนะคะ ปล่อยได้ที เจาะเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานี่แหละ เราว่าแบบนี้ง่ายกว่าที่มานั่ง เอามือสอยเอา มันจะหลุดด้วย ที่เอามือสอยเอาอะเนาะ พอเย็บออกมาเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็เย็บจนเสร็จจนครบ3รูนะคะ กระดุมตัวนี้มี3เม็ด หงายขึ้นวางเป็นเฉลียงนะคะตัดสี่เหลี่ยมแต่เวลาเราวางเป็นเฉลียง ก่อนที่เราจะเจาะ สาบเนี่ยเราจะต้องกลับสาบ กลับปกให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยตอนเรียนใหม่ๆอ่ะเขาให้เจาะสาบเลยใช่ไหมแล้วเอาสาบมาใส่ หลบกับ ตัวเสื้อเนี่ย สรุปคือรูสาบที่เจาะเนี่ยมันไม่ตรงกับรูกระดุมเนาะทำให้ เนื้อผ้าข้างหน้าเนี่ย มันไม่ตรงนะคะ มีการแบบ ดุ้งดุ้งทวงทวงยังไงไม่รู้ กว่าจะคิดวิธีออกว่า เราต้อง เข้าก่อนแล้วมาเจาะสาบที่หลังเงี้ย โอ้ มันก็ใช้เวลานานอยู่นะ กว่าจะ ได้อะ ไม่ใช่คิดได้ปุ๊บเลยนะ ตอนแรกเขาก็กิ้งสาบออกมาเสร็จต่างคนต่างเจาะเลยอะไรเจาะรังดุมที่ตัวเจาะ รังที่สาบอะไรเงี้ย แล้วพอเราเอามาประกบกันนะมันเข้ากันไม่ได้มันก็มีปัญหา สาบหย่อน แก้ยังไงก็ไม่หายนะคะรังดุมไม่ตรงเบี้ยวอะไรเงี้ย มันก็ต้องคิดไปเรื่อยๆเนาะวิชาเราจะมาหยุดนิ่งไม่ได้นะคะ วันนี้เรารู้แค่นี้วันหน้าต้องมีอะไรใหม่ๆเพิ่มมาอีกอะ พอเสร็จแล้วเราเจาะเลยนะคะ เจาะกลางก่อน แล้วก็เจาะไปข้างนึง แล้วก็ทะแยงมุมนะคะ เจาะปกติที่เหมือนเราเจาะรังดุมบีบนั่นแหละ เพียงแต่เราไม่ต้องบีบรังดุม งานตัดหน้าร้านนะมันใช้เวลาเนาะ ชุดหนึ่ง เรียก แพงไป เรียกเยอะลูกค้าก็ว่าแพง พอทำราคาถูกช่างก็อยู่ไม่ได้อะเพราะว่ามัน วิธีการมันเยอะตัวหนึ่งเนี่ย ชุดหนึ่งเนี่ยเกือบเย็บ2 วันเนาะ ทั้งกระโปรงทั้ง ยิ่งถ้า การอัดกาวด้วยอย่างเงี้ย พอทำเสร็จลูกค้าก็ไม่อยากจะมารับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็กดลงไปเลยนะคะ กดให้หมุบลงไป กลับลงมาข้างใน อย่าออกไปโชว์อยู่ข้างนอกแล้วเราก็ดึงนะคะ ดึงแต่งให้รังเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าเมื่อก่อนที่เวลาบีบรังเขาจะสอนแบบนี้เนาะ เนี่ย ดึงมาแล้วก็จับอย่างเงี้ย บีบปิ้นอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย แล้วข้างล่างก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ย เราทำไม่ค่อยเป็นนะ ทำทีไรมันไม่เหลี่ยม เนี่ยเราก็ดึงเลยนะคะ ดึงให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ถามว่าอ้าวแล้วสีขาวนี่มันก็ปิ้นนะสิ น่าเกลียด ดึงเข้าไปค่ะ จับเข้าไปนะ ให้เห็นให้น้อยที่สุดนะคะ หรือเราจะเอาไปรีดก่อนก็ได้ เดี๋ยวลองเอาไปรีดดูเนาะ ขณะรอเตาร้อนอยู่นะคะ เรามาทำอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะลองเจาะให้เป็นรูป เขาเรียกรูปอะไรนะ รูปตาหรือว่ารูป สามเหลี่ยมเนาะ ไม่ใช่สามเหลี่ยมสิ สามเหลี่ยมนั่นแหละ งง ทำเหมือนเดิมนะคะ เอานี่ยัดเข้าไป วางเป็นมุม เฉลียงแล้วเราก็ ป้าจะ ใช้สายตาคำนวณเลยนะ จะถ้ามือใหม่ก็ ใช้ดินสอขีดเป็นรูปตาไว้นะ ตาเล็กๆไม่ต้องกว้าง งานหน้าร้านเนี่ยกว่าจะได้เงินเนี่ยมันยากจริงๆเลย ไม่แปลกใจว่าทำไมงานหน้าร้านกับ คนซ่อมผ้าเนี่ย เขาจะ มีตังกว่าเนาะเพราะว่าเขาได้เร็วแล้วก็เขาไม่ต้องลงทุนอะไรอะ ลงทุนครั้งเดียวก็แบบซื้อซิปซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่างานตัดเนี่ยโอ้โห ซับใน กาว ใช้เวลาทำ เราก็คำนวณเอาเลยเราอยากได้ตาแบบไหน ตรงมุมเล็กๆนี่เรายกเข็มข้ามหนึ่งครั้งนะครั้งเดียวพอ ไม่ต้องย้ำ จะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ บางทีช่างก็จะใช้เป็นจักรถักหลังถักไปเลยเนี่ย แล้วก็มาย้ำติดเอาแต่พอดีจักรถักลังน่ะมันเสียไงมันปรับไม่ได้ คิดหาวิธีไปเรื่อย ดูงานแบรนด์เนมมั่งอะไรมั่งพวกนี้เขาก็จะทำประมาณนั้นนะ บางคนถักลังอยู่ ที่สาบอะไรเงี้ย เราก็ลองมาทำมั่งนะ ลองไปเรื่อยอะ ไม่ได้แบบว่า ถ้าไหนดีก็เอามาทำถ้าไหนไม่ดีเราก็เลิก มีอยู่แค่นั้นเองเนาะเราไม่ต้องไปยึดติด ว่า ต้องทำแบบที่เราเรียนมานะอะไรเงี้ยไม่ต้อง เสร็จแล้วเราก็เจาะเหมือนกันนะ เจาะลงไปเนี่ย แล้วก็เจาะมุมตรง ที่เราหยักลูกตาไว้ด้วยเนี่ย สามเหลี่ยมเนี่ย ไม่ไหวแล้วมานั่งสอยมือดิกดุกดิกโอ้ยใช้เวลาเป็นวันๆตัดหลายตัวต้องจ้าง เด็กสอย แล้วก็ สอยแน่นก็แน่นไปสอยไม่แน่นแล้วว่ามันจะลุ่ยตรงมุมเราขีบ ไอ้ที่ว่า แบบสอยสาบน่ะที่เคยทำให้ดูเนาะ ที่บอกว่าช่างหน้าร้านคนนึงเขาสอนมาเราก็ลองทำดู แล้วก็กลับเหมือนเดิมเลยค่ะยัดลงไป เอานิ้วโป้งเราเนี่ยยัดเข้าไป ใหญ่ก็ตัดออก อยู่ที่เราตัดครั้งแรกอะถ้าเราแบบ ตัดวัดมาเรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่ไอการที่ว่าเราตัดมาวัดมาเรียบร้อยเนี่ยมันจะทำให้เราแบบว่ากระดิกตัวไม่ได้เลยเนาะมันบล็อกตัวเองเกินไป พลาดนิดนึงก็โหเสียเวลา อันนี้เราก็ดึงนะคะดึงแบบนี้ ดึงแบบนี้ดึงกลับตาออกมานะคะ ดึงให้เขาแบบ ให้เขาหักออกมาเลยอะ เนี่ยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปรีดเตารีดร้อนแล้วล่ะ เนี่ยเราก็มารีดนะคะดึงนี้นะคะแล้วก็วางเตานะคะ พอเรารีดเสร็จ เราลองมาจับดูนะคะว่าเขาตรงกับรังที่เราเจาะหรือเปล่าเนี่ย แบบนี้มันก็จะเร็วกว่าเนี่ยมันก็ตรงนะคะสีขาวก็จะแลบออกมานิดหน่อย เนี่ย แลบออกมานิดหน่อยเดี๋ยวเราก็ไปเย็บอีกทีนึงนะคะ เราไปรีดมาแล้วนะคะ อันนี้รูปตา เห็นไหมคะ อันนี้รูปสี่เหลี่ยม เราจะตัดผ้านี้ที่เลยออกมานี่นะคะตัดออก ตัดออกนี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตัดตรงนี้ รอบเหมือนเราทำ กระดุมนะคะ พอตัดแล้วเราก็เย็บ รอบนะคะ เป็นเย็บคิ้วเล็กๆรอบนะคะ เอามือดึงผ้าสีขาวข้างล่าง
อาจารย์เดี๋ยวนะแป๊บเดียว
เดินคิ้วรอบนะคะไม่ให้ปีกเนี่ยเขาเด้งขึ้นมานะคะ ปีกที่เราใช้เจาะเนี่ยผ้าที่เราใช้เจาะเนี่ยไม่ให้เขาเด้งขึ้นมาคืนตัวเด้งขึ้นมานะ เราก็คิ้วไว้เลยกดไว้ คิ้วเล็กๆ ที่เคยบอกว่า เอาอะไรนะ ใช้สอยเอาอ่ะมันช้าเพราะว่า ช่างไม่ค่อยได้ทำแบบนั้นนะคะ มันก็เลยช้า แต่ถ้าคนที่เขาชินน่ะ เขาก็จะเร็วนะคะ เพราะว่าเห็นน้อง ช่างข้างร้านที่เขาแนะนำมาเขาก็ทำเร็วอยู่เนาะนั่งทำแป๊บๆ 4-5 ลัง เราทำ3 ลังใช้เวลาหลายชั่วโมงเลย ไม่อยากทำแล้ว หมด กำลังใจ ทำแบบนี้ดีกว่า ทำแบบที่เราถนัด มันไม่มีความเสียหายอะไรนะคะ ที่ เขาบอกเรามาเรารู้แล้วเราลองทำแล้ว ถ้ามันดีเราก็ทำเหมือนดูในคลิปดู YouTube อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันดีเราก็ทำ ถ้า มันไม่ดีเราก็ทำตามเราเหมือนเดิมนั่นแหละ พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นงี้ ตรงรังดุมอย่างนี้นะ แต่สีขาวนะมันจะแลบนิดหน่อยที่บอกไว้ว่า แล้วเราก็จับให้ตึงนะคะ จับให้ตึงอย่างนี้ จับให้ตึงแล้วเราก็เปิดขึ้นนะคะ เราก็เปิดขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราเอาลังนะคะ ท้ายลังอยู่ข้างในเนี่ย เย็บติดกันนะคะ ย้ำติดกันเลย ย้ำทุกลังนะคะ มีกี่ลังก็ย้ำไปหมดนั่นน่ะ ย้ำเฉพาะลิ้นกับ ตัวที่เราเจาะ สาบเลยมานะคะ ไม่ได้ย้ำติดตัวเสื้อนะ นี่ก็ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าอยากจะให้แน่น เราไปสอยติดรอบๆนะคะ เนี่ย แต่ของเราเนี่ยมันแน่นแล้วเนี่ย มันไม่ไปไหนแล้ว เราจะทำแค่นี้นะคะ จะทำแค่นี้ แต่บางท่านเขาก็จะเย็บรอบอีกนะ แต่เราไม่เย็บหรอก พอเย็บแล้วมันเห็นไปข้างนอก อาจจะสอยติดตรงหัวท้ายนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องไปสอยรอบเหมือนที่เรา ใช้มือสอยเอาอะเนาะ ไม่ต้องไปสอยขนาดนั้น สอยแค่ไม่ให้รังขยับพอ รังตานี่ก็ทำเหมือนกันนะคะ เย็บเหมือนกันนะ เย็บ บางคนที่เขาวัดไว้อะ ตาเขาจะเท่ากันเป๊ะเลยนะ ลูกตา อะไรเนี่ย งานนะ เวลารีบๆนะชอบมีปัญหานะ เวลารีบๆไม่รู้อะไร จริงๆเป็นตาสวยกว่า เพราะว่าเขาไม่ใหญ่มากนะ เขาไม่ใหญ่มาก เพราะว่าเราต้องการแค่ให้กระดุมมันสอดได้แค่นั้นนะคะ ไม่ใช่ต้องการความกว้างให้แบบ ให้โชว์อะไร ต้องการแค่ให้ลูกกระดุมเม็ดกระดุมผ่านได้ เวลาน้อยนะคะ รีบทำให้ดูเพราะว่า จะออกไปที่ร้านแล้วนะคะ ตอนนี้ทำอยู่ที่บ้าน เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปถักลังอีกด้านหนึ่ง ให้ลูกค้า เพราะว่าเขาใส่อะไรลูกกระดุมที่เหมือนนักศึกษา เราก็ไม่มีจากถักลัง ก็ต้องไปที่ร้านถักลังเนาะ ในหมู่บ้านนี้ก็มีร้านเดียว บางทีก็ไปเจอ บางทีก็ไปไม่เจอปวดหัวมากเลย ตัดเหมือนกันนะคะ ตัดเหมือนกันนะ เสร็จแล้วเราก็จับเหมือนกันนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ฝนตกเมื่อวานเป็นหวัด แล้วก็จับตรงก้นเนี่ยมาย้ำเหมือนกัน ที่ทำให้ดูนี่สำหรับมือใหม่แล้วก็เพื่อนๆเผื่ออยู่ต่างประเทศอะไรแล้วก็อยาก เย็บเสื้อผ้าใส่เองหรืออะไรเงี้ยนะ ถ้าตามดูก็ตามในเพจเราได้นะคะ ช่อง YouTube ก็มีนะ แต่ว่า ยังไม่มีคน ติดตามอะไรเลย อาจจะเกี่ยวกับว่าเราทำวิดีโอไม่น่าสนใจอะไรเนาะ เนี่ยพอเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยถามว่าเขาหลุดไหม เขาไม่หลุดนะคะ เนี่ยไม่ขยับด้วยนะ ถ้าเป็นรูปตาเนี่ยน่าจะดีกว่าเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ เนี่ย อันนี้ถ้าเราไม่สอยเนี่ยก็คืออยู่ได้นะคะ แต่เมื่อกี้ที่ตาสี่เหลี่ยมอะต้องสอยตรงมุมนี้หน่อยนึงนะ มุมนี้มุมนี้เนาะ เพราะมันขยับ แต่เนี้ยไม่ขยับนะคะ เนี่ย วิธี เจาะสาบนะคะ สองแบบก็เสร็จไปเรียบร้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ทำตามได้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ บางคนก็คอมเมนต์มาขอบคุณอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ชอบ ขอบคุณค่ะ